สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ข้าวเย็นนะคะน้ำพริกปลาทูอีกแล้วค่ะปลาทูแมงดานะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะ ผัก จริงๆแล้วมัน เหลือแค่นี้แหละค่ะ แล้วก็ ต้มปลานะคะ ต้มปลานิลอ้าวช้อน ต้มปลานิลใส่มดแดงนะคะต้มปลานิล ใส่ผักหวานใส่มดแดง มาค่ะ ใช้มือนะคะเนี่ยใช้มือเหมือนเดิม ใช้มือเหมือนเดิมนะคะ มันแซ่บ อร่อย